นัลลพลสอเทพสตาในมุมแดงครับนักชกจากพิจิตเจอกับเพชรดำเสรีผู้พิสิ์ยิมครับ <S <S นักชกจากแม่ห้องสอนในรุ่นพิกัด53ิกิโลกรัมครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างนักชกจากภาคเหนือด้วยกันครับแม่ห้องสอนกับพิจิตครับแดงพิจิตําเงินแม่ห้องสอนนะครับเอาเลยครับยกที่1นึ่งเตี้ยกว่าหน่อยครับทนานเพชรดำ ตัวปอมเอาไว้แล้วครับสำหรับทางด้านเพชรดำครับอุ้ยเจอปักศอกซ้ายครับวงในไล่แขนพยายามจะกดคอรครับอาศัายรูปร่างที่ได้เปรียบครับครับขยับเล่นงานไปที่พับในครับเจอแข้งขวาของนันลพลพยายามจะโต้ทีต่อทีเลยครับเพชรดำดีจังหวะการขยับเข้าหาครับยืนมวยตอแข้งสองขางครับทางด้านเพชรดำขยับนัพล โยกอาจจะจังหวะขยับยึกยักครับออกไปแข้งขวากระคุกจังหวะได้แล้วครับนานอพลคลอยกว่าต้องใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วครับช่วงชกไกลยาวกว่าเพชรดำครับจิ้มด้วยซ้ายเจอเพชรดำคืนด้วยขวาครับน่ากระทิ้งไปกับบั้นเลยครับเพชรดำจับจังหวะกันอยู่กลางเวทีครับชิงจังหวะก่อนครับธนาเพชรดำแล้วครับเจอกันแท้ซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งครับ เขาหาเพชรดำดูจังหวะการวางแข้งของนัาหรือนครับตายคอยรบกวนวงในจับได้พยายามจะทําเลี่ยมของตัวเองครับโดนเพชรดำชิงตีไปก่อนแล้วครับรวบแขนกดแขนเอาไว้นะครับดานหน้าเข้าหาก่อนครับสน,นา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 มหน้าเพชรดำออกมาตั้งเกมอีกทีครับเจนหน้าเข้าหาสายวัดระยะต่อครับและเ,เล่นงานทาโอ้โหเจอสวนครับ เพชรดำลงล่างแต่เจอแข้งขวาอัดเข้าลำตัวคืนเลยครับนะครับขวาอีกครั้งของธนาณัพลพน์ดึงได้จิ้มด้วยขวาอีกทีมีหลวมมีหลุดับเพราะว่าเล็กกวา่าต้องลงทุนนะครับธนาเพชรเอาแล้วกลายเป็นธนาณัลลพน์นีนน่ขยับเข้าหามเห็นดำพยายามจะสวนด้วยหมัดและแข้งครับวงในลูดไล่แขนมาอย่างแต่งตัวกันอยู่ครับอย่างตีไม่ถนัดก,กันที่นี้แยกมาว่ากันต่อกลางเวทีครับ นี่แหละครับเวียงเข้ามาอีกครั้งครับทางด้านเพชรดำเล่นงานไปที่ช่วงล่างต้องลงทุนเลยครับนี่ครับรับก่อนพยายามจะผ่อนคืนที่หลังครับไปล้อเลียนล้อเล่นไม่ได้ครับรับเยอะเะสะสมไปยางจะรั่วยางจะซึมหรือเปล่าทางด้านบอลินพยายามเจาะยางอีกแล้วครับกระแทกซ้ายครับแต่โดนคืนครับพยายามจะจับในขวัญ้วยสอกเล่นงานฐานล่างต่อครับเพชรดำจ้ำเข้ามา หรือว่าเข่าบริเวณทางด้าน,นซ้ายกับของธนานนิพน,น์ครับเพดำันสอกขวาแล้วเข้านายโกดแขนรวบเอาไว้ณริพล,ลกระชากมาตีด้วยขวาครับพยายามจะเขี่ยล่างให้เสียจังหวะก่อนครับแล้วตีด้วยซ้ายอีกทีเล่นงานไปที่บริเวณด้านหลังกับของเพชรดำดำไม่สนครับขยับเข้าหาน,นริพนขยับชิงเดินก่อนครับเดินเบี้ยครับวงในายไล่แก่งกันอยู่ครับเพชรดำตีหมดยกที่หนึ่ง ท่านผู้ชมครับในคู่ที่6ของรายการลุ้นพิกัด53กิโกลกรัมครับทางด้านมุมน้ำเงินผสมผู้นี้ก็นั่นก็คือเพชรดำเสร,รีผู้พิสิิ์ยิ้มครับส่วนมุมนแดงนี่ก็คือทางด้านน้ำเลนสอเทพตาจักพิจิตริ้งด้วยศอกซ้ายเข้ามาครับใช้ซ้ายหน้าให้เป็นประโยชน์เลยครับด้วยความยาวของเขาครับจังหวะกระแทกจังหวะฟันดูครับกระแทกแล้ววางแข้งครับเลานี่ครับจังหวะแรกกันครับทางเพชรดำลงล่างแต่เจอแข้งขวาอัดเข้าเต็มลำตัว ยกที่2ครับเกมน่าจะเปิดมากขึ้นแลลวครับทีมงานทั้งสองฝ่ายพยายามจะให้เปิดเครื่อนดาหน้าเข้าหากันครับพยายามจะขยับเข้าหาเลยครับเพชรดำเตะขาต่อยังควงกระจกครับนี่ครับมาสายคอยรบกวนนะครับทำลายจังหวะไปเรื่อยครับนันทบุวงในขวางหน้าตั้งแต่งตัวเยอะไปหรือเปล่าครับครับนี่แหละครับความขยันอยู่ที่ตางหน้าเพชรดำนะครับล็อกลางไว้ก่อนครับมาไม่ยอมให้ตีครับ โอ้โหดื้อจริงๆครับเจ้าเพชรดำแย่ด้วยกับปั้นซ้ายกับปั้นขวาวงในไล่แขนอยู่แล้วเสียบด้วยซ้ายครับนี่ครับเอาความดีเข้าสู้เลยครับครับเด้งซ้ายเข้ามารัชพลขวางหน้าป้ายเอาไว้ครับกระชากไม่ลงแต่แทงได้ครับอันนี้ครับเจอแข้งขวาของธนาเพชรดำสวนคืนต้องบีอะไรครับธนารัชนพลขวางอีกทีเสียบฟันด้วยซ้าย แล้วล็อกล่างเอาไว้ตีด้วยขวาอีกทีครับเอาละครับแยกครับแยกพยายามจะเปิดเกมเข้าหาครับนัิพลเดี๋ยวเจาะยางอีกแล้วครับโตเลือดเกมขวาขยับเลี้งานวไปเรือฐานหน้าเอากระปั้นมาแจมวงในจับได้เพียงตีตอนนี้ธนาเพชรดำรวบแขนของนัิพลเอาไว้ได้หมดแล้วครับอยู่ที่อาวุธแล้วครับหลังจากนั้นละครับขวางเอาไว้ถอดออกมาก่อนครับธนาเพชรดำ เอาละครับหายใจทางปากเลยครับนันพลอย่ายุบอย่าย่นครับเอาแล้วจะมีนาทีทองครับทางด้านเพชรดำขยับเข้าหานันทพลพยายามจะขยับเบียดหัวด้วยกันขวาโดนแล้วหาจังหวะโต้ไม่ทันครับเอะไะครับจับในที่ล็อกด้วยซ้ายลากมานันทพลตีก่อนครับแล้วตีอีกทีครับนันพลมากกว่าจะมาครับเริ่มช้าลงไปเหมือนกันับเพชรดำ ใช้พละกําลังไปเยอะกันในช่วงต้นวางได้แข้งเกี่ยวได้นัทพลทิ้งได้หมดแล้วล็อกเลยครับล็อกแล้วตีครับยังถียนได้อยู่ครับเพชรดำแต่ดูครับในช่วงปลายมันไม่ชัดแหละครับเพชรดำเดินหน้าเข้ามานัทพลปักหลังรอครับขวาหลุดเจอซ้ายแล้วขยับหลอกมายังไม่คมเลยครับหน้าเพชรดำ ลากลากขูดตัวแบบนี้นี่แหละครับสองจิตสองใจโดนเลยครับแล้วเสียบทันทีครับนักลิเวอร์พลเพดดั้ดกระชากเทเอะไะครับช่วงโพงสุดท้ายครับของยกที่สองอเพชรดำ้มอุย้ยเตะขอลากหลังโกนครับลูกนี้ครับล้มตั้ง,ง,งยืนเลยครับเริ่มหายใจแรงเหมือนกันครับทางด้านนักลิเวอร์พลเพดดัปักตอกตายอาุ้ยเตะต่ออย่างตักตอกขวาปะก็มาเป็นชุดครับตั้งหลักตั้งลำได้นัลิเร์พลพยายามจะรับใต้ตีกครับ<อ> เวลมมามานี่ก็มานั่งกลัวนะครับธนาเพชรดำนะครับนลพลเดินจี้เข้ามาเพชรดำพยายามจะเล่นงานทางล่างแล้วหมดยกซะก,ก่อนครับทักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับคู่ที่อของรายการเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับนักชกจากภาคเหนือด้วยกันครับนลพลสอเทพสตาร์ในมุมแดงครับจากพิจิตส่วนน้ำเงินครับเพชรดำเสรีผู้พิสิทธิ์ยินครับ แต่โชคจากแม่ห้องสอนในมุมน,น้ำเงินนี่ครับทิ้งขวาเข้ามาโดนปลายหมัดครับแล้วขวางหน้าเลยครับนริพลกระชากมาตีครับโอ้โหดูครับพยายามจะใช้หลักใช้เหลี่ยมครับแต่ว่าลูกปืนครับอยู่ที่ทางด้านนะักชกจากแม่ห้องสอนในมุมน,น้ำเงินเลยครับเอาละครับสามนาทีสุดท้ายาเรียงการหาผู้ชนะ ยกที่สามเริ่มครับเปิดเกมมานาริมอนชิงเดินก่อนเลยครับเก็บด้วยซ้ายวงในจับได้ไล่แข็งอยู่แล้วตีด้วยซ้ายเนี่ยครับนะครับแย่ครับแย่ใครดีใครอยู่ใครฟิตซ้อมมาเปรียกว่าเอ้ามาโดนสวนด้วยกับมัดขวาครับแล้วเติมเลยครับหน้าเป็นดำใช้มัดถูแล้วครับนี่ครับแล้วล็อกล่าซอยไปเรื่อยครับเหน็บไปเหน็บมาครับเอาละครับพยายามจะเอาความที่เข้ามาตู้ครับเบียดเข้าหา มีอะไรแงับออกมาหมดแล้วครับพี่ครับเน้นมือลังตัวต่อยเป้าใหญ่ก่อนครับโอ้ต่อยเป้าใหญ่ได้น่ากลัวครับแต่ว่าดูครับล็อกมาพยายามจะหักแม่แต่ตัวลอยขวาครับธนาเนรพลไม่ลงครับเอาละครับต้องเข็นออกมาให้หมดเ่ยเหลือมองเวลาครับธนาเนรพลทิ้งด้วยขวาโดยเอ้าโดนเลยครับมีอาการแล้วครับธนาเนรพลแม่พโดนลลัตัวแยกเขี้ยวเลยครับเอาละครับโดนใบหน้ายังพอโดนครับ นี่ครับเน้นบริเวณเป้าใหญ่อีกแล้วครับพะแพงดำเพชรดำต้องเดินให้ตลอดครับโดนลำตัวแล้วกระอักกระกอ้วมครับโอ้โหแต่ว่าเพชรดำยังเติมไม่ได้นะครับนะครับตีด้วยซ้ายก่อนครับนันทบดญเพชรดำรวบเอาไว้แยกมาครับแยกมาน่าจะเห็นช่องน่าจะเห็นอะไรดีๆนะครับเพชรดำหาครัะชึกด้วยศอกขวาลัดล่างเอาไว้ตีตีนี่ครับยืนนิ่งเลยครับทางด้านนันทบุญ ครับไปเหลือบมองเวลานิดเดียวครับเผ็ดดำเล่นใหญ่เลยครับพยายามจะสาวกับปานใส่ครับอุ้ยเจอบวกเจ้าตัวเหมือนกันนะครับจับล่างตีซอยเข้ามาโอ้โหตอนนี้เรี่ยวแรงของทางด้านนั้นลอพลมีปัญหาครับอยู่ครับอยู่ที่เผ็ดดำครับแต่เล่นกันตลอดแค่ไหนครับพยายามจะขยับเข้ามาขวาซัดลำตัวครับเสียบด้วยซ้ายอีกทีกระชากมาเท เทกราะจัดทิ้งลงไปกับธนาเพชรดำแย่ yeah, ครับแย yeah. ่เหลือมองทีมงานขอความช่วยเหลือหรือเปล่ากัตตาลันพลเจอเพชรดำเปิดเกมบุกขนาดนี้ครับล็อกล้างไว้เสียบด้วยขวาเพชรดำคืนด้วยซ้ายแล้วตั้งกระแพงะครับโผงสุดท้ายครับ40วินาทีเหลือยาวกันอดเดือนอีกครั้งครันไหลลมลอพน์เดิมดันเข้าเชือกวงในดันแล้วดันไม่สุดนี่ครับ เจอกำแพงหน้าของ,ทงนทนาตะลืบบลครับอ้แต่นี่ก็พอเจอรัดเจอมัดเจอฟัดนี่มีปัญหาเหมือนกันเอาละครับหมัดตัดลำตัวหายไปแล้วครับทนาเป็นดำไปขวาเข้ามา,าดึงได้วางไปซ้ายแล้วรวบนตีเอาละครับโอ้โหวัดหัวใจแลยครับตอนนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายครับวางมาขึ้น พยายามจะขึนด้วยแข้งขวาครับแล้วครบ3สายกเรียบร้อยครับคู่ที่6ของรายการรุ่อกาน53กิโลกรมัมระบางเท่านั้นนะลุนพลสอเทพต,ตาจาักพิจิตครับกับเพชรดำเสร,รีผู้พิสิทธ์ยิมนักชกจังแม่ห้องสอนโอ้โหใส่กันไม่ยั้งครับเดี๋ยวต้องดูจังหวะนี้ครับขวาตรงของเพชรดำพยายามจะแยกออกมาแกมีหมัดอัดลำตัวครับโอ้้างครับแล้วจิ้มลำตัวอู้ยออกอาการครับแต่กล่อมไม่ลงนี่แหละครับ ล่างและสลับบนครับแต่ดูครับในช่วงปลายยกเจอทางด้านนฤพลแกคว้าตีเอาละครับท่านผู้ชมครับผลจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ Right before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไท Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไ Thai 7วัน7บรายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mo อ i l e App ดาวโหลดหน้า on iOS และ Android b o n ัส for blue and red corner Max มวยไทย Mobile App alright ladies and gentlemen After three rounds of action, we go to the judges scorecard for the winner! Red Corner! Number one Salt Star! Alright, don't go anywhere, we got three more fights to go. This is the Global Fight Champion Challenge!